สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ บางครั้งในชีวิตเราจะทำในสิ่งที่ถูกต้องคือให้เกียรติใครบางคน แต่สถานการณ์อาจจะไม่เปิดโอกาสให้เราทำ เราอาจจะอยากอยู่เคียงข้างพ่อแม่ในช่วงสุดท้าย แต่เราก็กลับไปไม่ทัน เราอยากจะขอบคุณเจ้านายผู้มีพระคุณ แต่เขาก็จากไปเสียก่อน พี่น้องครับ ตอนนี้ดาวิดขึ้นเป็นผู้นำเผ่ายูดาห์ เขาไม่มีโอกาสจัดการศพของซาอูลผู้เป็นผู้นำอิสราเอลในอดีต แต่เมื่อเขาทราบข่าวว่าชาวยาเบชกิเลอาดได้ทำหน้าที่แทน เขาก็ไม่รีรอที่จะให้เกียรติอวยพรพวกเขา พระธรรม2 ซามูเอลบทที่2ข้อ4ในครึ่งหลัง มีคนมาทูลดาวิดว่าชาวยาเบชกิเลอาดเป็นผู้ฝังพระศพซาอูล พี่น้องครับ ชาวยาเบชกิเลอาดคือกลุ่มชนทางตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน เคยรับความช่วยเหลือจากกษัตริย์ซาอูล ถูกบันทึกไว้ในพระธรรม1 ซามูเอลที่11นะครับ แม้ว่าดาวิดจะมีเหตุผลมากพอที่จะเฉยๆไป เพราะซาอูลเคยตามล่าเขา แต่ดาวิดกลับแสดงความเมตตาและให้เกียรติแก่คนที่ให้เกียรติซาอูล เพราะดาวิดให้คุณค่ากับความดี ความซื่อสัตย์ และการตอบแทนพระคุณ พระธรรม2 ซามูเอลบทที่2ข้อ 5-7 ดาวิดทรงส่งผู้สื่อสารไปหาชาวยาเบชกิเลอาดนั้น พูดกับเขาว่า ขอพวกท่านรับพระพรจากพระยาเวห์ที่ท่านแสดงความเมตตานี้ต่อซาอูลเจ้านายของพวกท่านและได้ฝังพระศพพระองค์ บัดนี้ขอพระยาเวห์สำแดงความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ต่อพวกท่าน และข้าพเจ้าจะทำความดีนี้ต่อพวกท่าน เพราะสิ่งนี้ที่ท่านได้ทำ เพราะฉะนั้นขอมือของพวกท่านเข้มแข็ง และขอให้พวกท่านกล้าหาญเถิด เพราะว่าซาอูลเจ้านายของพวกท่านสิ้นพระชนม์แล้ว และพงศ์พันธุ์ยูดาห์ได้เจิมตั้งข้าพเจ้าไว้เป็นกษัตริย์เหนือพวกเขา พี่น้องครับ เมื่อเราเองทำไม่ได้ ก็ขอให้เราให้เกียรติผู้ที่ไปทำแทนเรา ขอให้เราไม่ลืมที่จะพูดให้กำลังใจผู้อื่นที่ทำดี แม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่เราอยากทำ แต่เราก็ไม่มีโอกาสได้ทำ พระธรรม1 เปโตรบทที่2ข้อ17 จงให้เกียรติทุกคน จงรักพี่น้อง จงยำเกรงพระเจ้า จงถวายเกียรติแด่จักรพรรดิ พี่น้องครับ ขอให้เราจะทำตามพระเจ้าของพระเจ้า โดยเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้า ให้เกียรติคนอื่น และมีความรักพี่น้องในพระคริสต์ ขอให้ฝึกฝนที่จะพูดคำขอบคุณ ยกย่อง ให้กำลังใจคนที่ทำสิ่งดี แม้ว่าบางครั้งพวกเขาจะไม่อยู่ฝ่ายเดียวกับเรา พี่น้องครับ เกียรติไม่ใช่สิ่งที่เราต้องได้รับเสมอไป แต่เป็นสิ่งที่เราต้องมอบให้คนที่สมควรได้รับ เพราะการให้เกียรติผู้อื่นคือสิ่งที่พระเจ้าชอบ และพระเจ้าจะประทานเกียรตินั้นให้กับผู้ที่มีใจถ่อมและให้เกียรติผู้อื่นนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เกียรติทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงสมควรได้รับคำสรรเสริญ แต่ขอทรงโปรดสอนและนำให้เราจะให้เกียรติพระองค์ ขอทรงโปรดนำที่เราจะให้คุณค่ากับผู้คนที่รอบตัวเราด้วยเช่นกัน ขอทรงโปรดทำให้เรามีสายตาเหมือนดาวิดที่จะให้เกียรติคนอื่น และการให้เกียรติพระองค์นั้นจะทำให้เราสามารถจะให้เกียรติผู้คน แม้ว่าคนเหล่านั้นจะทำร้ายเราก็ตามพระเจ้าค่ะ ขอทรงโปรดสร้างเราที่หัวใจของเราจะเป็นหัวใจแห่งการให้กำลังใจเจ้าเองจะสามารถมีคำพูดที่ให้กำลังใจขอบคุณและยกย่องให้เกียรติคนอื่นได้ขอพระเจ้าเมตตาเราด้วยพระเจ้าค่ะที่ชีวิตของเราจะก้าวเข้าสู่ความเป็นที่โปรดปรานของพระองค์ อธิษฐานทูลขอความเมตตาและขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์จะประทานสิ่งเหล่านั้นให้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ